นานี่ อุกาอุกาอุกาข้าคือราชาแห่งพงไพรสีแดง มา มาให้ต่อยเรียงตัวเลยมาพวกมึงอะ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมน้องเหมียว Battle Cat ที่ทุกคนชอบดู แต่ไม่ชอบกดไลค์ ก็มีคนกดไลค์อยู่ มาวันนี้เราจะมาเล่นด่านปลุกพลังจะมีไมเดน awake คอย awake บริช awake ซึ่งแมวไมเดนหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ขอมาเอาตัวปลุกพลังก่อนแล้วกันเนาะส่วนด่านคอยก็เจ็ดดาวบริชก็เจ็ดดาวอ่าเอาเป็นบริชก่อนแล้วกัน เอาแหละนี่คือการเจอกันครั้งแรกของผมและด่านนี้ แต่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าศรัทธาในตัวผมเถอะ ผมเล่นเกม Battle Cat มาจนใกล้จะจบแล้ว หรือเปล่านะ บางก็ว่านี่เพิ่งถึงครึ่งทาง นี่ผมทำอะไรลงไป ผมรีบปล่อยแมวไปทำไม อุกาอุกาอุกาข้าคือราชาแห่งพงไพรสีแดง และสีดำข้าจะทำการกำราบโลกนี้ ให้โลกนี้อยู่ภายใต้ตีนของข้า ข้าจะครองโลกเซฮ่าฮ่าฮ่านี่ฉันจะครองโลกไปทำไมกันวะครองโลกไปงานก็เยอะ งั้นฉันจะครองโลกไปแล้วก็จะทำลายโลกนี้ทิ้ง นายจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เออ นั่นสินะ กูจะยึดครองโลกไปทำไมวะเนี่ย
ปีบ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 ไปเลยพวกเรา ไอแมวหัวหน้าเผ่าตัวนั้นมันไขว้เขวในอุดมการณ์แล้ว เราจะต้องทำการกำราบมัน ระหว่างที่มันกำลังไขว้เขวอยู่
อาเฮียกระจอกมากด่านเจ็ดดาว ก็ผมบอกทุกคนแล้วไง ว่าให้เชื่อในตัวผมศรัทธาในตัวผม กดไลค์ให้ตัวผม
เออนุชไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่อยากใส่เดียวกับกาลิล่า อาเฮียกาลิล่าไปสวรรค์ได้ปะ ว้าต่อไปคาลันจีแปดดาวดำและแดงมันจะไม่หลอกผมใช่ไหมไปแบบเซตครอบคลุมแล้วกันผมไม่อยากจะไว้ใจใครทั้งสิ้นในโลกที่กว้างใหญ่ในจักรวาลที่ยังหาที่สิ้นสุดไม่ได้คนเดียวที่ผมไว้ใจโอ้ใครเหรอเจ้ามนุษย์ก็คือตัวของผมเอง ใครที่ไม่ใช่ตัวผมนอกนั้นผมไม่ไว้ใจโอ้โหสุดยอดไปเลยเจ้ามนุษย์แกจะต้องไม่โดนใครหลอกแน่นอนไม่ว่าแกจะปล่อยลูกน้องสีอะไรมาฉันก็พร้อมรับทุกสถานะ ฉันก็พร้อมรับทุกสถานการณ์เจ้ามนุษย์คนนี้ในความคิดมันใช้ได้เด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 แกจะได้ไม่โดนหลอกสีแดงมารัวๆว่ะเฮ้ยลูกน้องข้าพลพรรคสีแดงกระทืบมาเลยฉันไม่ยอมหรอกไปโอ้โหอูดอูดมาว่ะโอ้จะกระทืบแมวจ้าเดี๋ยวนะเจ๊ผมตายหรือยังวะเจ๊ยังไม่ตายน่าจะได้อยู่ถ้าผมจัดเซตสีแดงสีดำมาอาจจะพอชนะได้อยู่ เฮ้ยชนะอยู่เว้ยโอ้เจ้ามนุษย์พอโค่นล้มอูดได้แล้วนี่ได้ใจจังเลยนะเพราะว่าหัวหน้าเผ่ากิ๊กก๊อกอย่างแกน่ะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกไอดีเกมนี้ของฉันอาจจะถึง สองหมื่น แล้วด้วยซ้ำ โอ้ไอดีราคาเกือบ สองหมื่น นี่มันเถื่อนจริงๆเลยเอาล่ะหัวหน้าชนเผ่าอย่างข้าเนี่ยจะทำการยึดเผ่าแกเออว่าแต่นี่ผมไม่ได้อัพเป่าตุงเลยนะเนี่ยโอ้ my god โอเคตอนนี้ผมใช้แคนแคนฟาร์มตังได้เยอะมากนะ เดี๋ยวบอสมาแล้วปิด speed เลยนีโอไปหนึ่งดอกแล้วจังหวะนี้ก็ปล่อยบาฮามุดไปครับผมปล่อยแมวทุกตัวไปเลยเดี๋ยวสีดำมานี่ว่า ผมจะต้องปล่อยเจ๊เจ๊เจ๊จ๋า ห้าพันสองร้อย เรียบร้อยคาสลี่ไปเลยโอ้เจ้ามนุษย์รอบนี้นี่แกตั้งทรงดีนะเนี่ยเฮ้ยปล่อยตัวอื่นรับตีนเถอะไม่ไหวนีโอไปหนึ่งดอกแคนแคนมา แอปเปิลมาปล่อยทุกตัวเถอะเงินเหลือไว้รวยโอ้เจ้ามนุษย์คนนี้นี่มันรวยจริงๆเลยตอนนี้เงินในกระเป๋าเหลือเท่าไหร่ห้าเดือนเนี้ย สี่พัน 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 โอ้อะไรนะสี่พันนี่มันยังไม่ปลายเดือนเลยนะเนี่ยจะพอแดกหรือเปล่า <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอ้ว่าทำไมช่วงนี้ไม่เติมเกมเลยเอาไม่เป็นไรเกมนี้เขาเล่นฟรีโอ้ยไซเบอร์แคทอยู่หน้าไปหรือเปล่านั่น ไซเบอร์แคทถอยหลังมาเถอะกระต่ายแดงมาวะ ไปไปไปคาสลี่มาเรียบร้อยนะคาสลี่รอบสองมาทันแบบนี้น่าจะชนะแน่นอนแคนแคนมาปล่อยทุกตัวมาถ้าปล่อยเจได้อีกสักรอบหนึ่งนี่เอาไปเด้น่าจะทำให้ผมนั้นชนะได้น่าจะใช่ละมั้งเวลาที่ข้าตบพุงตัวเองแล้วเนี่ยจะทำให้กลิ่นจากรักแร้ของข้าเนี่ยออกไปโจมตีศัตรู โอ้โห เป็น skill ที่ช่างทุเรศจริงๆเลยเออแกว่าข้าเหรอโอ้โห แม่งเอ้ยทำไมศัตรูมันไม่โดน knockback เลยวะ เอาแหละทุกคนมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องอัปเกรดพลัสโบสำหรับแมวตัวนี้จะถึกกับสีขาวนะ จากหกล้านดูซิว่า เอ็กซ์ พี ผมจะเหลือเท่าไหร่นี่ผมไม่มีร่างปลุกพลังเหรอเนี่ยโอเคตอนนี้ level max เรียบร้อยนะปิด speed เลยคาสลี่ผมมันไม่ได้ knockback ตัวสีขาว โอ้ my god ผมก็ลืม เจ๊กับคาสลี่ไม่ได้ชนะทางสีขาวเว้ยเออเอว่าทำไมมันไม่ knockback เลยฮ่าฮ่าไอ้เจ้ามนุษย์แกไม่รู้หรอว่าความรู้คือพลังแกที่ขาดความรู้แกไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอกรอบนี้ฉันจัดตัวมารับตีนสีขาวแล้วเว้ยน่าจะใส่อูลูลุนมาว่ะคือผมมาชอบคิดตลอดว่าเจ๊กับคาสลี่อ่ะคือตัวสุดแล้วชนะได้ทุกทางแต่ในความเป็นจริง ไม่ไม่ได้ชนะสีขาว เออเป็นไงเรา ดีนะที่ใส่นีโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองอ๋อข้าไม่ยอมรับหรอกนั่นไม่ใช่ปืนไซโคนสตองเอ็นเจ็ตอาร์มสตองเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้ตั้งทรงมาดีนะทรงแบบนี้คงจะชนะแล้วแหละเหลือแค่แบบถ่วงเวลาไว้หวังว่าจะใช่นะเจ๊อ๋อเจ๊ยังไม่ตายเว้ยนีโออีกรอบหนึ่งอย่าให้ศัตรูเข้ามาตบถึงในบ้านเว้ยเฮ้ยไม่นะ เฮ้ยแย่แล้วทุกคนไอตัวนี้ถึกมากอาจจะเพราะว่าแบบตัว damage ที่ชนะทางมันไม่มี เอ้าอ่าใกล้แล้วเว้ยเรียบร้อยเย้ ด่านต่อไปค่ายอเวก ด่านนี้จะเจอกับสีอะไรยังไม่รู้แต่ว่าขอเอาเซตเดิมไปก่อนแล้วกันเอาเป็นสีแดงอัพเป่าตุงได้เลเวลห้านะนานี่ คอยนี่คือภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าแปลว่าปลาคาร์ฟปะไม่รู้นะยังไม่ได้เปิด Google
ไอ้ไอ้มนุษย์มั่วพูดมั่วปะเนี่ยมึงอะ
เฮ้ย
ไปเปิด Google ไป
เล่นๆอยู่จะให้ไปเปิด Google ได้ไงใครไม่ยอมเปิด Google หาข้อมูลนะ เดี๋ยวไฮยีน่าเนี่ยจะสวบหัวแม่งเลยแกจะมาสวบหัวฉันเหรอแกต้องผ่านพลพรรคน้องแมวไปซะก่อน
เออนุชอย่าเอาพวกกูไปรับตีนเด
ไปเลยน้องแมวกระทืบป้อมมัน
อะตึบตับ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 
ขอล้างปลุกพลังมาให้ผมเถอะว่ามาจานนี้การันตีแล้วเจอช้างปันปันปัน เอาแหละเดี๋ยวปล่อยแคนแคนก่อนเลยรีบฟาร์มตังเว้ย ต่อนะเป่าตุ้งจิงโจ้มาเป่าตุ้ง จะไหวหรือเปล่าเอาไหวอยู่นะ เรียบร้อยนะเคลียร์ช้างได้ปล่อยเจ๊ไปปล่อยคาสลี่ไป
เออนุชไม่ปิด speed หน่อยเหรอ
ไม่ปิดปล่อยคนจริงโอ้โห เจอปลาคาร์ฟสองตัว บอกเลยจังหวะนี้คนจริงมีเสียว
มาเลยไอ้มนุษย์ขี้โม้มาตบกัน
ปิด speed ดีกว่าเดี๋ยวนะเจ๊กับคาซี่คาซี่ตายไปแล้วเหลือเจ๊บอกเลยงานหยาบแอปเปิลไปแคนแคนไปคาซี่มาแล้วนะ น่าจะไหวใช่ไหมใช่สิเหลือแค่แมวปลาคาร์ฟ
เออนุชทำไมไม่ไปเปิด Google ถ้าเกิดว่ากูไม่ใช่ปลาคาร์ฟอะมึงเรียกกูว่าปลาคาร์ฟทั้งคลิปเลยนะ
เฮ้ยใช่เว้ยโอ้โห
โอ้โหนุชโคตร genius เดาถูกด้วยว่าเราคือปลาคาร์ฟ
บอกตรงๆว่าฉันก็เกือบจะดูไม่ออกว่าแกคือปลาคาร์ฟปล่อยแมวไม่ทัน
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้มนุษย์กระจอก
โอ้ my god โอ้ปลาคาร์ฟมาเร็วมากมันเดินมาจากเอาเรียบร้อยนะมันเดินมาจากป้อมมันแบบจนจะถึงหน้าบ้านผมแล้วอะเรียบร้อยนะได้ร่างปลุกพลังดานจะมาไมเดนอเวกอ้าวสีแดงเหมือนเดิมนะตอนนี้เป่าตุงเลเวลเจ็ดเลเวล แปดเรียบร้อยนะตั้งแต่มีแคนแคนผมก็ไม่เคยจนเอ่อ หญิงสาวพรหมจารีก็คงจะไม่มีใครกล้าจีบเธอหรอกนะ โอเคเราเชื่อว่าเธอคือหญิงสาวพรหมจรรย์เอออะไรอะไรอะไรจะจีบเราเหรอถ้าจะจีบเราก็มาเดี๋ยวแถมข้าวสารถังหนึ่งเออไม่เอาอะครับกลัวคบกันไปแล้วโดนต่อยเรียบร้อย นี่คือ step ที่ดีที่สุดของผมแซมบ้ามาโชแคนแคน รับตีนฟาร์มตังไปเรื่อยๆเพื่อให้การเงินเฟื่องฟูจนกว่าเป๋าตุ้งจะเต็มหรือว่าจนกว่าจะจวนตัว ถึงจะเริ่มปล่อยตัวอื่น และเรียบร้อยนะหญิงสาวพรหมจรรย์มาแล้วเอออยากมีแฟนเว้ย เฮ้ยน้องแมวมาเป็นแฟนกันเปล่าบอกเลยคบกับเจ๊เนี่ยไม่มีใครกล้าหาเรื่องน้องแน่นอน ถ้าไอตัวไหนกล้าหาเรื่องน้องเนี่ยเดี๋ยวเจ๊เคลียร์ให้
เออไม่เอาได้ไหมอะแชมบ้ากลัว
ถ้าปฏิเสธเท่ากับตายอยากตายใช่ไหม
เออเนิบเนิบใจเราด้วย
ได้เลยเดี๋ยวฉันยิงนีโอไป เออ ตัวใครตัวมันเนาะ
เออเนิบเนิบกลับมาช่วยเรากัน
เฮ้ยมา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 ให้ต่อยเลี้ยงตัวเลยมาพวกมึงอ่ะ ไม่ยอมเป็นแฟนกับเจ๊ใช่ไหมไอ้เจ้าพวกน้องแมวไม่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 มีคลาสไม่มีศิลปะ ผู้หญิงมีคลาสเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงมีกล้ามเนี่ยเขาเซ็กซี่จะตาย ลองเปิดใจดูสิน้องแมวบอกเลยกล้ามเนื้อแน่นๆบักบักบักเอาเหือไปสวรรค์เรียบร้อยได้ร่างปลุกพลังมาภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะสามตัวหกด่านขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ